สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ขายความคิดอย่างไรให้เกิดคุณค่า ผู้ฟังทุกท่านครับ มนุษย์เรานั้น ในหลาย ๆ ครั้งที่ต้องสื่อสาร หากมีหลักการที่จะขายความคิด ย่อมทำให้เขาพิชิตได้ในทุกเป้าหมายครับ ผู้ที่จะขายความคิดได้ดีให้เกิดคุณค่านั้น สิ่งที่เขามีนั่นก็คือ วิธีการสื่อสารที่สุภาพ คนทุกคนที่พูดจามีความสุภาพอ่อนน้อม ย่อมได้เปรียบอุดมไปด้วยโอกาสเสมอ ต่อมาทำให้ผู้ฟังเนี่ย รู้สึกได้คิดตาม ได้คล้อยตาม เห็นภาพ ควรอย่างยิ่งที่ผู้พูดนั้นจะต้องมีข้อมูล มีแนวทาง มีแรงบันดาลใจที่เฉียบคมแล้วก็ชัดเจนครับ มุ่งเน้นไปที่ประโยชน์ของผู้ฟังจะได้รับคืออะไร นั่นก็คือสื่อสารแล้วเห็นภาพ ไม่ควรเอาประโยชน์ส่วนตนมาเป็นหลักในการขายความคิด เพราะว่าผู้คนจะมองออกและจะเกิดความรู้สึกต่อต้านในที่สุด การสื่อสารของเรา หากเป็นประโยชน์ต่อผู้คนและสังคม โอกาสที่จะเกิดคุณค่ายิ่งสูงเท่าทวีคูณ จะเกิดการแผ่กระจายออกไปเป็นวงกว้างครับ สามารถสร้างแง่คิดมุมมองได้อย่างมีศิลปะ ในขณะเดียวกัน ผู้พูด ในการขายความคิดนั้นๆ ต้องไม่ฉกฉวย ต้องไม่ฉวยโอกาส ต้องไม่สุกเอาเผากิน ต้องไม่ขาดความรับผิดชอบครับ หากเราต้องการให้คุณค่าจากการขายความคิดเกิดนั้น เราต้องทำให้ผู้ฟังนั้น มีความรู้สึกที่ดี นั่นคือมีความภาคภูมิใจที่ได้พบเรา ฉะนั้นครับ การขายความคิดเป็นศิลปะที่ดี ซึ่งก็มีการใช้กันอยู่อย่างแพร่หลาย แล้วก็ทำกันมาตลอดนานแสนนาน สิ่งที่เราทำอยู่นั้น ทุกการกระทำทุกการพูด ทุกการสื่อสาร หากเป็นการทำลายล้างไม่ได้อะไรขึ้นมา ก็ต้องหลีกเลี่ยงและหลบหลีก แต่หากเราต้องการจะขายความคิดให้เกิดคุณค่า ก็ต้องมีวิธีการดังที่กล่าวมาเป็นองค์ประกอบนะครับ ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความชอบของแต่ละบุคคลของแต่ละท่าน ฉะนั้นทุกท่านครับ เราเป็นผู้คนในสังคม เราเป็นผู้ที่ส่งมอบสิ่งดีให้กันและกัน และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่ WLDC มีมามอบให้ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกท่านครับ